สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆลัคนาเมษ ราศีเมษทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของผู้ที่เกิดในลัคนาเมษค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่อาจจะไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน ไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ก็สามารถที่จะใช้ราศีเมษรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ ช่องของเราจะใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นหลักในการพยากรณ์เบื้องต้นก่อนเนาะ และแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเสริมเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระราหูก็จะย้ายออกจากเรือนการเงินของคุณแล้วค่ะ และก็จะย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ราหูเดิมนะคะ เขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เมื่อย้ายมาทับจุดกำเนิดในดวงชะตานะ ก็ย่อมที่จะส่งผลที่เด่นชัดค่ะ ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะคะ ที่จะหลั่งไหลมาสู่ตัวคุณมากขึ้น แต่เอาล่ะกว่าดาวจะย้ายนะ ก็จะเป็นช่วงปลายเดือนสิ้นเดือนนะคะ และผลของพระราหูก็จะเข้ามาช่วยบันดลบันดาล โชคลาภวาสนาให้กับคุณไปถึง สิบแปด เดือนเต็มๆนะ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสทองในชีวิตนะ ในรอบ สิบแปด ปี ได้เดินทางมาถึงตัวคุณละค่ะคนเมษ จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่คุณจะได้เริ่มสร้างความร่ำรวย สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง เพราะว่าพระราหูจะไม่เข้ามาค้นทรัพย์ ไม่ค้นเงินในกระเป๋าของคุณอีกแล้วนะคะ และส่วนดาวดวงอื่นๆที่เหลือนะคะ ก็เรียกว่ายังให้ลาภให้ผลให้คุณกับชาวลัคนาราศีเมษอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะในช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ก็ยังโคจรส่องแสงให้กับดาวพฤหัสบดี ดาวคู่มิตรใหญ่ในภพลาภะนะคะ และก็จะมีดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ มาโคจรอยู่ในลาภะเหมือนกันไปจนถึง สิบแปด มีนาคมค่ะ ดังนั้นนะคะ ชาวเมษในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะ สำหรับคุณแล้ว ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่เฮงที่ปังเอามากๆเลยค่ะคุณจะมีเพื่อนฝูงนะคะ หรือจะเป็นผู้ใหญ่เจ้านาย คนที่มีอำนาจมากกว่านะคะ จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณค่ะ และก็สามารถที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ เพื่อนฝูงคนรู้จักคนใกล้ตัวนะคะ จะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณ และดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์นะคะ เขาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ ดังนั้นนะคะก็ถือว่าโชคจะมาแบบใหญ่ๆมาแบบหนักๆนะคะชาวเมษและคุณก็มีเกณฑ์จะได้ลาภใหญ่ได้ของมีค่ามีราคานะคะบางคนก็อาจจะได้บางสิ่งบางอย่างจากผู้ใหญ่ก็ได้แต่พอพ้นกลางเดือนไปแล้วนะคะทั้งดาวอาทิตย์กับดาวพุธเขาจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นเรือนวินาศของคุณนะคะดังนั้นชาวเมษเองนะปลายเดือนยังไงคุณต้องระวังนะการที่อาจจะถูกนินทาว่าร้ายค่ะการที่อาจจะถูกเอาไปพูดลับหลังในทางที่ไม่ดีนะคะการเสื่อมเสียเกียรติเสียชื่อเสียงนะส่วนดาวดวงอื่นๆที่เหลือนะคะนั่นก็จะเป็นดาวอังคารดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์สามดวงนี้นะจะยังโคจรอยู่ในราศีมังกรไปตลอดทั้งเดือนเลยพอเป็นแบบนี้แล้วนะสิ่งที่จะทำให้คุณเครียดเอามากๆนะเดือนนี้ยังไงก็จะเป็นเรื่องของงานเรื่องของตำแหน่งนะคะรวมไปถึงน้องๆหลายๆคนนะคะคุณอาจจะกำลังคล่ำเคร่งในเรื่องของการเรียนการศึกษาอยู่นะคะยังไงแม่หมอขอให้คุณสู้ให้คุณอดทนค่ะใครที่ใกล้จะสอบแข่งขันนะคะหรือทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยากมันหนักมันเหนื่อยนะแม่หมอขอให้คุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าจะมีความสำเร็จรอคุณอยู่ในปลายทางอย่างแน่นอนนะคะ ในด้านการงานถึงแม้ในเรือนการงานของคุณตอนนี้นะจะมีดาวถึงสามดวงโคจรอยู่แต่ด้วยมาตรฐานทางดวงดาวที่ดีนะคะเกษตราธิบดีของดาวเสาร์นะคะเทวีโชคของดาวศุกร์แล้วก็มหาอุดของดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวด้วยแปลง่ายๆนะคะชาวลัคนาราศีเมษเหนื่อยแล้วคุ้มค่าค่ะทั้งการงานทั้งการเรียนของคุณนะถือว่ารุ่งโรจน์เอามากๆเลยแล้วคุณก็จะก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้นผลงานของคุณจะปรากฏเด่นชัดค่ะผู้ใหญ่เจ้านายมองเห็นผลงานนะคะไม่ว่าคุณจะค้าขายทำอะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุ้มกับที่ลงทุนลงแรงไปแน่นอนค่ะว่าด้วยความที่ดาวประจำตัวเราโคจรร่วมกันกับดาวเสาร์นะคะทำให้คุณอาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องของการทำงานนะคะงานทั้งหนักทั้งเครียดนะคะแต่ข้อดีคือเรื่องของความมั่นคงค่ะหัวหน้าลูกน้องนะเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ดีมากเลยนะคะให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคุณส่วนในใครนะคะที่ค้าขายทำธุรกิจอยู่นะมีนาคมถือว่าเหนื่อยไม่แพ้กันเลยแต่มันก็จะดีนะคะในเรื่องของการที่จะได้ขยับขยายกิจการมั่นคงนะคะและคุณจะติดต่อค้าขายอะไรก็ตามช่วงเวลานี้ถือว่ามีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภตอนนี้ดาวการเงินก็โคจรอยู่ในเรือนกัมมะนะคะเรือนการงานเช่นกันเอาละค่ะคนเมษรายได้ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากอาชีพที่คุณทำอยู่นะคะทั้งงานประจำนะคะหรืออาจจะมาจากธุรกิจของคุณไม่ว่าจะค้าขายนะคะหรือการที่คุณเป็นเจ้าของกิจกรรมกิจการใดๆก็ตามดังนั้นนะคะใครที่ตอนนี้ช่วงนี้ทำหลายๆอาชีพไปพร้อมๆกันนะคะอาจจะขายของหลายอย่างนะทำงานประจำแล้วตอนเย็นก็ ค้าขายเพิ่มเติมนะ ถือว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาค่ะ หรือใครก็ตามนะที่คุณอาจจะอยากค้าขาย อยากจะสร้างรายได้ใหม่ๆ สร้างงานใหม่ๆนะ อยากทำอาชีพเสริม มีนาคมนะคะ คนเมษหยิบจับทำอะไรจะเกิดเป็นเงินเป็นทองเป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ พระราหูที่ยังอยู่ในเรือนการเงินแล้วก็จะยังไม่ย้ายราศีนะคะ จนกว่าจะถึง สามสิบ มีนาคม ก็ถือว่านะคะดวงดาวยังให้ลาภให้ผลกับคุณอยู่ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับลาภก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็มีโอกาสสำเร็จ มีข่าวดีมีโอกาสดีๆแบบไม่คาดฝันเข้ามา และยิ่งพระเกศนะที่ย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ จะส่งผลดีในเรื่องของลางสังหรณ์ที่แม่นยำค่ะ ในช่วงเดือนนี้คุณจะฝันแม่นมากเลยค่ะ ใดๆก็ตามนะคะ ดาวพระราหูที่กำลังจะยกย้ายออกนะคะ ในบางคนนะดวงดาวค่อนข้างที่จะส่งผลรุนแรง เรียกว่าดาวพระราหูจะเข้ามาล้วงทรัพย์ส่งท้ายนะคะ ทำให้นะคนเมษหลายๆคน คุณหาเงินมาได้มากมายก็จริง แต่คุณจะมีรายจ่ายที่เยอะอยู่เหมือนกัน ดังนั้นคุณก็อาจจะต้องเพิ่มความรอบคอบในการที่จะเข้าไปบริหารจัดการเงินทองของคุณนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ดาวคู่ครองของคุณนะคะ โคจรเป็นเทวีโชคนะคะ โคจรร่วมกับดาวอังคารที่เป็นมหาอุดอยู่ในราศีมังกรค่ะ และทั้งดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณนะคะ ดาวศุกร์ดาวคู่ครองของคุณเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ดังนั้นภาพรวมความรักค่อนข้างสดใสค่ะ อาจจะยกเว้นนะในคนที่มีคู่มีแฟนที่ขี้หึงขี้หวงนะ และในบางคู่นะคะ ช่วงเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณได้ลงทุนทำบางอย่างร่วมกันค่ะ หรือคู่ของคุณอาจจะทำงานเยอะก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเอาเวลาบางส่วนเนี่ยมาช่วยคุณในเรื่องของงานในเรื่องของกิจการก็ได้ ส่วนคนโสดมีโอกาสถูกใจคนในที่ทำงานนะคะ อาจจะเรียนด้วยกัน ทำงานด้วยกันนะ หรือว่าหรืองานที่ทำอยู่เนี่ยแหละจะชักนำคุณมาให้ได้เจอกันนะ โดยภาพรวมแล้วนะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มีนาคมนี้ความรักของคุณอยู่ในจุดที่ดีไปตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ในด้านสุขภาพ บางคนจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาในเรื่องของการมองเห็นนะคะ เช่นอาจจะแสบตา ตามัว ตาแห้งก็ได้ หลายๆคนจะปวดหัวไมเกรนก็ได้ค่ะ ส่วนอุบัติเหตุนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษต้องระวังนะคะ ที่จะบาดเจ็บ บริเวณช่วงศีรษะเป็นพิเศษเนาะ บางทีบางคนก็อาจจะหัวแตกหัวโนได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนวันที่ดวงแย่ดวงตกอารมณ์ไม่ค่อยดี จะได้แก่วันที่ สาม สี่ ห้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ Knight of Wands King of Pentacles และ The World นะคะ เอาล่ะชาวลัคนาราศีเมษคะสำหรับไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่ Knight of Wands หรือว่าอัศวินคทานะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณกำลังมุ่งมั่น มีความกระตือรือร้นที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะ ด้วยความที่ช่วงนี้พลังในตัวค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของตัวเองเป็นมหาอุดเนาะ อังคารในเรือนเสาเนาะ แปลว่าช่วงนี้คุณจะมีความจริงจังมากๆในการที่จะมุ่งมั่นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ เช่นตั้งใจสอบบรรจุนะคะ บางคนตั้งใจทำวิทยานิพนธ์ อยากจะสำเร็จการศึกษานะคะ หรือในบางคนก็อาจจะกำลังก่อสร้างตัวสร้างธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ และถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยกับการฝ่าฟันอุปสรรคมากมายหลายอย่างนะคะ แต่ด้วยความที่อังคารเป็นมหาอุดคุณก็จะไม่ยอมถอยหลัง ซึ่งไม่ว่าคุณจะมุ่งมั่นทำอะไรก็ตามนะคะ แม่หมอขอให้คุณทำต่อไป อย่าท้ออย่าถอยค่ะ เพราะว่าไพ่ใบต่อมาเป็นคิงเหรียญนะคะ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าตัวคุณมีศักยภาพมากพอที่จะทำทุกๆอย่างได้สำเร็จ ผลตอบรับจะดีอย่างแน่นอนในอนาคตค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของรายได้เรื่องของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เอาล่ะในช่วงปลายเดือนมีนาคมและก็ช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนนะคะ อาจจะมีดาวพระราหูแล้วก็ดาวพฤหัสที่กำลังจะยกย้ายเปลี่ยนราศีนะ เรียกว่าดวงชะตาของคุณถือว่าใกล้จะมาถึงจุดที่จะได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ The World หมายถึงนะคะ การเดินทางของคุณใกล้จะมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วล่ะค่ะ หลายคนคุณจะได้จบการศึกษานะคะ หรือว่าบางคนคุณจะหางานใหม่ได้อย่างที่ตั้งใจ บางคนคือการที่คุณจะได้หลุดพ้นจากอะไรบางอย่างค่ะ เช่นปัญหาหนี้สินนะคะ ที่รุมเร้าอยู่คุณสามารถที่จะเคลียร์ได้สักทีแล้วนะคะ เรียกว่าโอกาสทองของชาวลัคนาราศีเมษใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณจะได้เริ่มต้นสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองแล้วนะคะ และไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ หลังจากที่ดาวใหญ่เคลื่อนย้ายราศี จะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะคะ ที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์กดแชร์ กดดูคลิปนะคะ กดคอมเมนต์ใต้คลิปของแม่หมอมาโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ